เรามาเริ่มต้นจากหั่นถั่วฝักยาวปลอดสารกันนะครับ พอดีมีแฟนคลับส่งมาให้นะครับ ตามด้วยพริกแดงจินดานะครับ ผ่ากลางนะฮะ ตามด้วยซอยใบมะกรูดนะครับ เรามาดูวัตถุดิบของทำคั่วกลิ้งวันนี้นะฮะ จะมีหมูสับนะครับ ถั่วฝักยาวครับ พริกแกงใต้ พริกแดงจินดาครับ ใบมะกรูดครับ ก่อนอื่นตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ พอร้อนเสร็จก็ตามด้วยพริกแกงใต้เลยนะครับ แล้วก็ผัดพริกแกงใต้ให้หอมนะครับ พอเริ่มหอมถึงจะใส่หมูสับลงไปผัดตามนะฮะ เนี่ยผัดให้พริกแกงใต้กับหมูสับเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะคลุกเคล้าผสมให้เข้ากันนะฮะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยครับ ใส่ไม่ต้องหมดนะครับ ผมจะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายนะครับ รสดีเล็กน้อยฮะ ซอสฟ้าเขียวครับ น้ำปลาครับ นะครับ ผัดต่อไปจนสุกนะฮะ ระหว่างนี้ก็เราอาจจะชิมรสชาติดูนะครับว่าได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะฮะ ทั่วๆไปผัดพริกแกงใต้ก็จะเผ็ดเค็มนะครับ แต่ผมน่าจะเค็มมากไปนิดเนี่ย ขอเพิ่มน้ำตาลเล็กน้อยฮะ พอได้รสชาติตามที่เราต้องการก็ตามด้วยใส่พริกแดงจินดาลงไปผัด โรยใบมะกรูดส่วนที่เหลือนะฮะ ใบมะกรูดส่วนที่เหลือคือจะเพิ่มสีสันให้ดูเขียวนะฮะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เนี่ย พอสุกทุกอย่างเข้าที่ใช่ไหมครับ ก็ใส่ถั่วถั่วฝักยาว แต่ต้องดับแก๊สเลยนะฮะ ผสมให้เข้ากันนะครับ ไม่ต้องผัดให้สุกนะครับ เนี่ยดับแก๊สเสร็จตักเสิร์ฟได้เลยฮะ อย่าให้อยู่ในกระทะครับ เดี๋ยวถั่วฝักยาวจะสุก จะไม่กรอบนะฮะ เสร็จแล้วครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะ